สวัสดีค่ะเภสัชเฌอเอมเรื่องยาและสุขภาพนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำเพื่อนๆในการกินยาคุมขนาด 28 เม็ดนะคะ 28 เม็ดเขากินกันอย่างไรนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ อันนี้ขอยกตัวอย่างเป็นยี่ห้อนี้นะคะ เป็นซูซี่ 28 เม็ดนะคะค่ะ แกะมาจากในกล่องก็จะมี ยาคุม มีคู่มือ มีคำแนะนำเกี่ยวกับเอกสารของยาค่ะว่าตัวนี้เป็นยาคุม ชื่ออะไร มีฮอร์โมนอะไรอยู่บ้างนะคะค่ะ จะสังเกตดูว่ายาคุมแบบ 28 เม็ดนะคะ เขาจะมีอยู่ด้วยกัน 4 แถวแบบนี้นะคะ 3 แถวจะมีสีเหมือนกัน ส่วนอีกแถวหนึ่งสีแตกต่างกัน นั่นหมายถึงว่า 3 แถวเนี่ยค่ะ เขาจะมีปริมาณของฮอร์โมน ในขนาดที่เท่ากันของทุกๆเม็ดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมนเอสโตรเจนหรือโปรเจสเตอโรนนะคะค่ะ ส่วนข้างหลังนะคะก็จะมีเป็นหมายเลขนะคะ การกินก็คือว่าเริ่มกินใน ครั้งแรกอ่ะให้เริ่มกิน วันที่ 1 ถึงวันที่ 5 ของการมีรอบประจำเดือนนะคะ หลังจากนั้นก็คือ พอกินหมดแล้วก็หยุด ไหมไม่หยุดนะคะ เพราะว่าเขามี 28 เม็ดอยู่แล้ว ก็คือกินให้ครบทั้ง 28 เม็ดนะคะ ตามลูกศรตามหมายเลขที่เขาชี้ไปนะคะ เมื่อหมดแล้วก็ซื้อแผงใหม่ได้เลยนะคะค่ะ การกินยาคุมแบบ 28 เม็ดนะคะ กินตามลูกศรตามหมายเลขนะคะเน้นย้ำอีกทีนึงนะคะ และที่สำคัญจะต้อง กินให้ตรงเวลาของทุกๆวันด้วยนะคะ เพื่อประสิทธิภาพในการคุมกำเนิดของท่านที่ได้รับจากยาคุมกำเนิดจะได้เต็มที่ที่สุดนั่นเองนะคะค่ะ สงสัยเรื่องยาและการดูแลสุขภาพนะคะ สามารถปรึกษาส่วนตัวกับเภสัชเฌอเอมเรื่องยาและสุขภาพได้นะคะ โดย inbox บอกว่าขอปรึกษาส่วนตัวเป็นพิเศษรายบุคคลก็ได้เช่นกันนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะ หากข้อมูลที่ให้ไปวันนี้เป็นประโยชน์ต่อตัวท่านเองและบุคคลรอบข้างของท่านนะคะ โดยเฉพาะท่านไหนที่มีความสงสัยเกี่ยวกับ การใช้ยาคุมกำเนิดนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดหัวใจและก็ ติดตามเภสัชเฌอเอมอยู่อย่างสม่ำเสมอด้วยนะคะ และที่สำคัญเราจะนำความรู้ดีๆ เรื่องยาและสุขภาพมามอบให้กับท่านเป็นประจำค่ะสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าบ๊ายบาย